สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเราสองคนอีกครั้งใน
สวัสดีครับ
Brothers Reaction ครับผม
ใช่วันนี้ฮะเราจะมา
โอ้โห
reaction เพลงเพลงหนึ่งที่ผมสนใจผมอยากฟัง
ครับผม
มีชื่อเพลงว่าดึกมากแล้วนะฮะ Night Ride เป็นของ Win Metawin
อ๋อนี่กูนึกไปถึงตะกี้ดึกมากแล้วมันไข่เด้งมาถึงอ๋อนั่นเพลงของ The Toys
The Toys
เมามาเออยังไม่ใช่นี่ว่ะไม่ใช่ขอโทษ
ดื้อไม่ได้ อันนั้นมันนอนได้แล้วนะ
อ๋ออันนั้นเมามาอันนั้นกูปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้แล้วเออช่างมันโอเค
ช่างมัน
นะครับ
วันนี้ครับมากับเพลงดึกมากแล้วนะฮะ Win Metawin feat กับ Badmixiy
เย็ดลูก
เราเคยเห็น Win Metawin ในแบบอันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามนะผมเคยเห็น Win Metawin ในแบบ
การแสดง
มานักแสดงอย่างเงี้ยแต่ยังไม่เคยเจอ
ใช่
Win ร้องเพลงแบบเต็มๆจังๆจังๆสำหรับผมนะ
เออจริงว่ะ แค่เห็นแต่ไบรท์ร้องแต่ไม่รู้ว่าหรือว่ามันเขามีแหละแต่เราอาจจะไม่ได้ติดตาม
แต่เราอาจจะไม่ได้ติดตามตรงนั้นแต่วันนี้เราจะมาเริ่มฟังกันครับกับเพลงนี้ครับดึกมากแล้ว
เชลูด Badmixiy นะ
ได้ Badmixiy มาด้วยนะ
และอีกอย่างหนึ่งคือทุกคน
โปรดิวเซอร์เป็นแกงส้มว่ะ
ว้าวเห็นใครๆก็บอกว่าเราก็นักก็เอาใจ
โอ้เย่โอ้โห
สรุปมาไม่ใช่ละอันนี้เพลงเขา นะครับผมแป๊กก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับผม
ครับผมหรือว่าอยากเลี้ยงน้ำฮะกด Super Thanks ให้เราได้นะ ครับ
Let's go ครับผมดึกมากแล้วใน Rise Win Meta Win Freeze Bad Maxi Night Right
เย่ เย่เย่ โอ้โห
เฮ้ย
ดึกมากแล้วมีใครมารับหรือยัง ถ้าไม่มีใครงั้นขอให้เป็นฉันได้ไหม อยากสบตายนานกว่านี้ไม่อยากให้เธอหายไปได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดหนึ่ง บรรยากาศกำลังดีๆที่เราสองอยู่กันตรงนี้อาจเป็นเพราะว่าคุยกับเธอนะเธอนะ อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้าย Together just you and I อาจเป็นเพราะว่าเราคิดเหมือนกันเหมือนกัน
อ่า
ถึงจะรู้ว่าได้เวลาต้องจาก
เตะเข้า
ไม่ใช่
แต่ยัง
เล่นอะไรเนี่ย
ขอบเข้าบอลเลย
ไม่อยากให้ไปไหน
วินบอล
ดึกมากแล้วมีใครมารับหรือยัง ถ้าไม่มีใครงั้นขอให้เป็นฉันได้ไหม
อ่า yeah
อยากสบตายนานกว่านี้ไม่อยากให้เธอหายไปได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดหนึ่ง
yeah yeah yeah
ต่อเวลาอีกนิดให้ได้ใกล้ได้คิดว่าความรู้สึกเราตรงกันไหม
อืม
Only you tonight ไม่ได้มองที่ใคร 'cause you're the one ที่ฉันต้องการ ค่ำคืนนี้โดดเดี่ยวปากซอย่บ้านก็เปลี่ยวให้กับคนเดียว
เย
ก็คงไม่ไหวนะเธอมีเธอไปส่งช่วยขับรถไปส่งจูงมือกันไปส่งในห้องเราได้ไหมแค่ถามดูว่าเธอจะทำไม่ได้หรือเปล่าลองเช็คดูว่าโดนถูกใจคนพี่หรือเปล่า
เออไม่เคยเห็นเขาร้องอย่างนี้นะ
You do you can do me and you tonight
เออ
ถึงจะรู้ว่าได้เวลา
ดี
ชี
ต้องจาก แต่ยังไม่อยากให้ไปไหน ดึกมากแล้วมีใครมารับหรือยัง ถ้าไม่มีใครงั้นขอให้เป็นฉันได้ไหม อยากสบตายนานกว่านี้ ไม่อยากให้เธอหายไปได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดหนึ่งดึกมากแล้วมีใครมารับหรือยัง
เอ้บ้านนี้คุ้นๆจังเลย
ถ้าไม่มีใครงั้นขอให้เป็นฉัน
อ๋อคนละเรื่องวะ
ได้ไหม อยากสบตายนานกว่านี้ ไม่อยากให้เธอหายไป
อืม
ได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดหนึ่ง อยากสบตายนานกว่านี้ ไม่อยากให้เธอหายไปได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดหนึ่ง
คัด <laughs> เฮ้
เอ๋
ยทุกคนแม่ผมชอบอย่างหนึ่งนะโอ้ยนะ ก่อนอื่นเลยชอบ MV แสงสวยสัตว์
อ๋อ
คือแสงคือด้วยตัวนางเอกพระเอกโดยสภาพแวดล้อมเนาะ
อ่า
ผมว่าแสงเขาจัดมาดีแล้วแล้วตะกี้พอเป็นแบท
อ่า แบดมิกซี่
แบดมิกซี่โผล่มาก็โอ้โหเขาจัดโทนแสงดีจริงๆเลยเพราะว่านี่บอกมันมีแดงส้มแหม่ฟ้าโอ้โหแหม่ดีจริงๆดีจริงๆว่าแต่เพลงฟังสบายดีนะ
อืม เพลงฟังสบายสบายเป็นเพลง น่ารักน่ารัก
คือตอนแรกอะไม่ถ้าไม่ได้แบบไม่ได้ฟังมาเลยนะก็คิดว่าเพลงต้องมาแบบเราด้วยภาพอย่างเงี้ยอาจจะช้าๆไหม
เราคิดว่า ไม่ตอนแรกเราคิดว่าเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้
เราตอนแรกเราคิดว่าจะ groove กว่านี้แต่พอเป็นเพลงที่ฟังสบายๆแล้วแบบเออเสียง Win เพิ่งเคยฟังครั้งแรกแบบเออโอเคนะดีเลยเจ๋งเลย
เจ๋งนะเจ๋งนะ นะครับผมแล้วยิ่งพอมาและอย่างที่เซอร์ไพรส์ก็คือพอเป็น featuring กับ Badmixiy ผมไม่เคยเห็น Badmixiy คือที่ฟังล่าสุดอะเพลง
โอ้
Badmixiy ก็เพลงอันนั้นอะเพลง อะไรนะโอ้ยดังๆเลย
เออ จะอยู่ได้หรือเปล่า
เขียนไม่ ชื่อเพลงติดอยู่เป็นที่ปากโอ้ ก็คือ
ถ้าไม่มีฉัน
ถ้าไม่มีฉัน นะครับผมไหนไม่เห็นแต่แบบโทนที่เขาแบบปล่อยของแบบหนักๆแต่
เออ
อย่างเพลงไอเพลงนั้นนะเพลงฟ้ารักพ่อก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะแต่เพลงนี้เป็นสไตล์ที่แบบ
อีกสไตล์หนึ่ง
groove เบาๆเลยอะ groove แบบโจ๊ดแบ
ขยับขยับสบายสบาย
บ feel ผับ feel ผับอะไรอย่างนั้น feel ผับ
เอ อฟิวผับซะด้วย
feel ผับ
แท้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 
ไม่ใช่ ยุคไหนเนี่ย
โอ้
นะครับผมนั่นแหละ
ดีดีดีเป็นเพลงที่ ผมว่าถูกใจหลายๆคนถูกใจแฟนๆแน่นอนครับ
ครับ จริงก็คือผมว่าแบบใครที่อย่างที่ผมอะผมไม่เคยเห็นการแสดงผมเห็นแต่การแสดงมา
อืม
ไม่เคยเห็นในมุมที่เขาร้องเพลงนะก็เจ๋งดีจริงๆว่าแบบออกมาเป็นอย่างนี้
เจ๋งครับเจ๋งดีดีเลย
โอ้โห groove ดีจริง
ก็ ลองไปหาฟังดูนะครับกับเพลงนี้ฮะดึกมากแล้วนะครับจาก
ครับผม
Win Metawin ครับ feat กับ Badmixiy นะครับ
ว้านะครับไปหา
ใครชื่นชอบก็ไปหาฟังไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม
ไปครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณนะ
ที่ติดตามพวกเราถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยว
ใช่ครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดพวกเราสองคนขออภัยมาณที่นี้ครับ
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามาฟังกันว่าเราจะฟังเพลงอะไรกัน
Yeah
reaction เพลงอะไรกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah.
วู้